ทำไมข้าพระองค์ไม่เห็นได้รับพระพรบ้างเลย และเพราะเหตุใดข้าพระองค์จึงได้รับเพียงน้อยนิดเช่นนี้
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 6 ตุลาคม รับเอา รับเอา และรับเอามากขึ้น 1 โครินธ์บทที่ 2 ข้อ 12 เราไม่ได้รับวิญญาณของโลก แต่ได้รับพระวิญญาณซึ่งมาจากพระเจ้า เพื่อจะได้รู้ถึงสิ่งต่างๆ ที่พระเจ้าประทานแก่เรา
ในฐานะที่เราเป็นบุตรของพระเจ้าผู้สูงสุด พระเจ้ามีพระประสงค์ที่จะให้เราได้รู้จักสิ่งต่างๆที่พระเจ้าได้ทรงโปรดประทานแก่เรา พระองค์ประสงค์ที่จะให้เราเปล่าๆ แม้ว่าสิ่งนั้นจะมีค่าสูงเทียบเท่าชีวิตของพระบุตรของพระองค์ แม้พระเจ้าทรงเป็นผู้จ่ายราคานั้น พระองค์กลับมอบพระพรทั้งสิ้นให้เราเปล่าๆ และนั่นคือความรักที่พระองค์ทรงมีต่อเราทั้งหลายหากแม้ว่าเราถามพระเจ้าว่า ทำไมข้าพระองค์ไม่เห็นได้รับพระพรบ้างเลย และเพราะเหตุใดข้าพระองค์จึงได้รับเพียงน้อยนิดเช่นนี้ พระเจ้าคงจะตอบว่า ลูกเอ๋ย เจ้าขาดแคลนสิ่งใดอีก สุขภาพดี จงรับเอาไป เราได้จ่ายราคาเพื่อสิ่งนี้ด้วยชีวิตของพระบุตรแล้ว เจ้าอยากได้สันติสุขในใจหรือพระบุตรของเราได้สวมมงกุฎหนามบนศีรษะเพื่อมอบสันติสุขแก่เจ้าแล้ว จงรับเอาเถิด เจ้าขาดสติปัญญาหรือ จงรับเอาปัญญาของเราไป เจ้าต้องการชัยชนะหรือ เจ้าไม่จำเป็นต้องทำสิ่งใดเพื่อให้ได้ชัยชนะมาเลย เราได้มอบสิ่งนี้ไว้แล้ว จงรับเอาไป จงรับเอาความเจริญรุ่งเรืองของเราไป เอาความโปรดปรานของเราไปด้วยทุกครั้งที่เจ้าตระหนักถึงการทรงสถิตของเรา จงรับเอา รับเอาไปอีก พระเจ้าพระบิดาแห่งฟ้าสวรรค์ มีพระประสงค์ที่จะให้เรารับไว้ ราวกับเราเป็นบุตรน้อยของเศรษฐีที่ใช้จ่ายอย่างสุรุ่ยสุร่าย ได้รับทุกสิ่งทุกอย่างแม้ไม่สมควร ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมลูกาบทที่ 15 ข้อ 11 ถึง 24พระเจ้าทรงโปรดปรานที่จะให้อย่างไม่หวังสิ่งใดตอบแทน และพระองค์ทรงโปรดให้เรารับไปเปล่าๆ เพื่อแสดงให้เห็นว่าเราเห็นค่าและซาบซึ้งในการทรงไถ่ของพระบุตร เราจะพลาดสิ่งนี้หากเรามัวสาละวนกับการพยายามแสวงหาสิ่งที่พระเจ้าให้เราเปล่าๆ ด้วยกำลังของเราเอง เมื่อเราคิดว่าเราจะต้องทำให้มากขึ้นเพื่อให้พระเจ้าอวยพรเราหรือเราต้องจ่ายราคาเพื่อสิ่งนั้นด้วยตนเอง พระเจ้ามิได้ประทานพระพรตามการลงแรงของเรา เนื่องจากหากเป็นเช่นนั้น การอวยพรจะไม่ได้มาจากพระคุณอีกต่อไป หากเราพยายามด้วยกำลังของเรา เท่ากับเรากำลังขัดขวางพระคุณของพระเจ้า และทำให้การงานของพระเยซูที่ไม้กางเขนด้อยค่าลงไป วันคืนแห่งความพยายามบากบั่นและทุ่มเทที่จะทำดีด้วยตัวเองเพื่อรับการอวยพรจากพระเจ้าได้จบลงแล้ว และวันเวลาแห่งการรับเอา รับเอา และรับเอามากขึ้นมาถึงแล้ว จงรับไว้เถิด แล้วเราจะนำความยินดีไปสู่พระทัยของพระเจ้า
พระเจ้าทรงพอพระทัยที่จะให้เรารับไว้เปล่าๆจากพระองค์ เพราะสิ่งนี้แสดงให้เห็นว่าเราเห็นคุณค่าและซาบซึ้งในการไถ่ของพระบุตรของพระองค์
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกซาบซึ้งและขอบคุณพระเจ้าสำหรับความรักของพระองค์ที่ทรงมอบให้ลูกเสมอมา ทรงประทานพระคุณให้ลูกโดยไม่คิดมูลค่า ขอให้ลูกดำเนินชีวิตด้วยความยินดี และให้สมกับพระคุณของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน